ครับสวัสดีครับ ก็มาเจอกันนะครับอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ วิธีตั้ง mark นะครับหรือว่าวิธีดู mark ในรถยนต์ bt-50 PRO นะเครื่อง 2.2 นะครับ หรือใน Ford Ranger นะฮะตัว 2.2 นะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกันเครื่องยนต์ 2002 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ จะตั้ง mark ยากนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ วันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ การใช้เครื่องมือพิเศษนะฮะนี่ไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับ3ชิ้นนะครับ ในการตั้ง mark นะครับ ในกรณีเปลี่ยนโซ่นะฮะ มีการ overhaul เครื่องหรือว่า เปลี่ยน อุปกรณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ mark นะครับ ก็จะมีเทคนิคนะครับในการใส่นะครับเทคนิคในการใส่ก็จะมี หลักๆนะครับก็จะมีอยู่เครื่องมือ3ตัวนะครับ อันนี้คือผมใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อ มาสาธิตให้ดูนะฮะ ก็ มันจะช้านะครับก็เลยใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็2ตัวนี้นะครับก็จะ เสียบตรงนี้มันจะมีรูครับมันจะมีรูตรงนี้ อันนี้คือฝั่ง ไอดีนะครับอันนี้คือฝั่งไอเสียนะครับ ก็จะมีรู เราเอาเหล็ก2ตัวนี้ นะครับใส่นะครับ แล้วก็ใส่โซ่ไปนะครับ ก็จะมี mark สีโซ่นะ mark สีโซ่ก็จะมี ตัวนี้มันจะออกสีดำนิดนึงนะ จะไม่เหมือนสีไม่เหมือน ตัว ในตรงจุดอื่นนะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ตรงปั๊มนะครับ ตรงปั๊มก็จะมี mark อันนี้ก็ข้อโซ่ก็เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับข้อโซ่ก็สีดำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ด้านล่างนะ ด้านล่างพระเอกอยู่ตรงนี้ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับตัวนี้ ไม่รู้นะมาจากไหนไม่รู้ พอดีมี เท่าแก่ใจดีส่งมาให้ ลองดูนะ มันก็จะมีนะครับ นี่มีเดือยอยู่2ตัวนะครับเราก็ เอาใส่เลยครับ มันจะใส่ได้พอดีนะ อู้คิดมาได้ไงเนี่ย พอดีเลยนะครับ ตรงนี้เอาใส่ท่าอื่นมันก็ไม่ได้นะ ต้องใส่ท่านี้เท่านั้นนะครับ เราจะล็อกในตำแหน่ง ข้อเหวี่ยง ให้มันได้ mark ที่เรา จัดนะครับ ใช้น็อต มันจะเป็นน็อตยึดฝาหน้านะครับเราจะเอาไปยึดมุมนี้ นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีรูพอดีเลยแหละ แล้วก็หมุนเข้าไป นะครับชัดกันไหมครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราใช้น็อต ยึดบุลเล่มันนะ ตัวเดียว มันจะมีทั้งหมด3ตัวแต่มันใช้ตัวเดียว อีก2ตัวมันจะล็อก ไอตัว เดือยไว้นะแบบนี้นะครับ มันก็จะล็อกตายตัวนะครับ mark ก็จะตรงทุกจุดนะครับ อันนี้คือ แบบง่ายๆนะครับใช้เครื่องมือแค่3ตัวในการ ปรับตั้ง มาร์คโซ่นะครับมันก็จะมีสีอยู่แล้วนะในกรณี ที่เราเจอ1โซ่ขาด นะครับ หรือ มีการเปลี่ยน ตัวดัน ตัวราง ตัวสะพานดันสายพานนี้ตัวปรับตั้งเนี้ยโซ่หย่อนเงี้ย ครับ บางที เราไม่รู้ mark อยู่จังหวะไหนนะครับ จังหวะนี้ลูกสูบจะไม่ขึ้นสุดนะครับจะเหลืออยู่สักนิดนึงนะฮะประมาณสัก ให้เดานะให้เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 เซนอยู่ประมาณนี้เกือบจะขึ้นสุดนะฮะ ส่วน mark cam นะ mark cam ก็จะ มองเห็นชัดไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึงนะครับ สูบ4ก็จะเป็น แบบ ไอเสียกดนะครับ ส่วนไอดีมันก็ จะปิดสนิท นี่ก็ปิดสนิทนะฮะปิดสนิทปิดสนิทนะฮะก็คือลูกสูบมันกำลังจะขึ้นสุดว่างั้นเถอะนะครับ ก็พอตั้งได้แบบนี้นะครับก็ถอดออกนะครับ อันนี้เราก็น่าจะทราบกันดีนะไอ้ตัวนี้ตัวเป็นตัวดันมันก็จะมีตัว ฟันล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถอดเบอร์ น็อตเบอร์8 2ตัวนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นตัวปรับตั้งมันปรับตั้งอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่แล้วก็ลองเอาออกนะครับแล้วก็หมุนดูนะฮะ แค่นี้เองนะครับ ไม่ถ้าให้ดีก็มันจะมีตัวล็อก ไอตัวล็อก อยู่ด้านหลังนะครับไฟวินนะฮะ แต่ เราใช้ ในกรณีที่ไม่สะดวกในการถอดก็ใช้เครื่องมือแค่3ตัวนี้ก็พอนะครับ ส่วน เครื่องมือนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ติดต่อหลังไมค์มานะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำได้ครับ ผมไม่ได้ทำขายเองนะ แต่มีคน ทำขายอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวแนะนำกันไปนะครับ โอเคครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับโยเซอร์วิสครับผม สวัสดีครับ